สวัสดีทุกคนมันี้เฮาก็จะมารินเกมๆหนึ่งเนาะที่เกมมาใหม่มั้งมันจะเป็นประมาณว่าซีจี้ยุดอกอยุด้ายมังลินนะเฮาก็จะไปเลินตำลังเขาถ้าใครอยากเบิ่งก็ก,ก,กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วนำมาเลย <S <S ไปทุกคนซุ่มไปกติกาก็คือว่าถ้าเฮาซุ่มเจอหมูสามตัวเฮาก็จะได้ป้นเงินของคนอื่นเนาะ ซึ่งเฮาก็จะได้เงินมาโอ้คุ่นนี้เ,เงินหลายมากเ,เงินหลายเด้อทุกคนออกมาแล้วโล่ต้องหม,มูต้องคอมมูนะทุกคนน่ะต้องซุ่มให้มันเจอหมูนะโอเคได้ได้โจมตีบ้างครับเด้อวันนี้เราการังหลังนี้นะโอบบนะ่ได้นาะรวมีบ่ได้ คือเขากันไว้เนาะโอเคหมูหมูต้องออกแล้วหมูสามตัวไม่ได้หมูสามหมูไม่รู้ใกล้แล้วไปแล้วหมูสามตัวกใกล้แล้ว kau mui santo okey mui santo kau dah dah dengk men gantaran ni mui sumbat dia dulu kau sumbat sumbat โอ้หมดแล้วจะได้ปนอยู่บ๊อบมัหมดแล้วเงินิหมดแล้วทุกคนเหลือห้าปินเหลือสิบแปด,ดโอ้หมดแล้วทุกคนมันมีกระซิมุแล้วโอ้คือเกือบแถวโอ้ทุกคนซีมุดแล้วทุกคนเหลือสิบสามเหลือสิบสองครั้งโอ้จบแล้ว

คนเลยทุกคนเกือแท้เนี่เนื้มูสองตัวบอกมาหมูสามตัวจังหวะนี้ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วโอ้ยปวดใจสุดเลยทุกคนเหลืออีกบาทเดียวอีกบาทเดียวหมูสามตัวเนี่ยหมดคนแล้วทุกคนตายโดนตัวสุดท้าย นีบอลนี้แล้วไปโอ้สวยแล้วเสื่อมไปใส่เด้เงนินนี่เนาะทุกคนรุมนี้หรือว่ารุมนี้ทุกคนมันต้องรุมนี้แน่นอนเนื้อโอ้เดรย,ย์ไลท์ตอนเฮิร์ตตอน,อนทุกคนหมดแล้วบอลนี้มดแล้ว ก็อยากจะปนต่ออยู่นะเอาอีกพรุ่งนี้มาซูมใหม่ทุกคนกเพงนนีนะทุกคนนะ ถ้าไเบรงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอ้เน่ยเด้อว่าเดี๋ยวมืออื่นจะมาซุมมาอีก